พี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องหาเลาะเบิงงัวนะครับงามตามหมู่บ้านต่างๆ นะครับมื้อนี้มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาเบิงคอกงัวงามสายพันธุ์พัฒนา อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับก่อนอื่นผมมาฮอดสถานที่เรียบร้อยแล้ว ต้องทักทายคุณพ่อก่อนว่าเพิ่นชื่อว่าจังไดสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อหยังครับ
พ่อใหญ่หำน้อยครับ
พ่อใหญ่หำน้อยตำบลอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้มีงัวอยู่ในคอกจักโตตอนนี้
มีอยู่สี่ตัวครับ
สี่โต ป๊าดมาบอกตัวนี้ก่อนพ่อบัดนี้
ครับผม ครับ
ตัวนี้เราเป็นลูกตัวใดพ่อ
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับ
ปัดโธ แม่เราไปใส่แม่เราไปใส่แม่เราไปใส่ดิ
แม่สาวครับท้องแรก ฮะ
แม่เราขายเราบ่
แม่เราขายอะครับ
ปัดโธท้องแรกบ่นี่
ครับผม
อายุได้จักปีแล้วนี่
อายุก็อยู่ประมาณสามปีแล้วครับ
ปาดท้องตัวใดบัดนี้
ท้องปักยัง
บักหยังบัก
ซิโก้บ่
ช็อกโกแลตบ่
ซิโก้
บักซิโก้
น้องบักยังก็น้องบัก
บักอีหยังบักมีใบมีหลอดบ่
น้องบัก มีครับ
บักช็อกโกแลตนั่นบ่
แม่นช็อกโกแลตเพื่อช็อกโกแลตบ่
บักวีโก้สองล้านนั่นบ่
แม่นแม่นบักแก
โอ้ ยผมบอกวีโก้สองล้านสารคาม
ครับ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 
นี่นี่เจ้าวีโก้สองล้านสารคาม
ครับ
สูงนี่ประมาณร้อยหกสิบบวกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ปอด ตายจะสิพี่น้อง แต่จักเดือนแล้วพ่อ
ท้องได้ห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือนพี่น้องขึ้นบ่ผ่านบ่ดิ
ว้ายเห็นว่าฟานที่หมดบ่ขึ้นนิดเดียว
ปอดใหญ่หนาลึกคักพี่น้องเป็นซี่ไหวเด้อโตแล้วนี่เป็นซี่ไหว
ครับ
ใบหลอดแล้วยังบ่พอ
ยังครับ
โอ้อันพี่น้องมักมีราคาบ่นี่
นี่ครับกันสู่ได้ราคา
ทันสู่ราคาได้
ครับผม
ขายเลย
ขายได้ครับ
บ่จงเพราะว่าเลี้ยงไปขาย
ครับผม
<laughs> ปอดพี่น้องเบิ่งย่นคักเบิ่งย่นเบิ่งย่นเบิ่งหัว
ครับ
หัวหลุนเขานี่เฮ็ดบ่พอหรือเขากำเนิด
เขาเฮ็ดครับ
โอ้ยใหญ่คักหนาลึกคักเอาพี่น้องสนใจเด้อร้อยหกสิบบวกนี่ลูกซี่ไหว้ทองวีโก้สองล้านนะครับสารคาม นี่จังทักคุณพ่อเขามาท้ายรายการผมจะใส่เบอร์ไว้ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปพ่อเฮาบาดนี้
ครับ ครับผม
ครับมาเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้ป๊าดตัวนี้พี่น้อง สีจนแสบตา เป็นอย่างคือว่าอย่างสั่นสีแดงเข้มเข้มบักคักเลยพี่น้องครับคุณซื้อว่ายังก็พ่อนี่
น้ำตาลครับ
น้องน้ำตาล อายุตอนนี้
สองปี
สี่เขาสองปี
ครับสี่เก้าสองปี้
โอ แขวฮันรอนบ่
ห่วย
บ่ฮันรอนจ่อย
บ่ทันรอดเดี๋ยวแม่แม่สาวเนาะ
บ่ฮันรอนจ่อยพี่น้องครับว่าแม่สาว
อืม
แม่เรานี่เป็นสายใด
ขึ้นแล้วเมื่อวานนี่แม่สายซี่ไว้ครับ
โอ้ลูกซีไว้
ครับลูกซี่ไว้
ปา ดพ่อละบัดนี่
พอ สิงโต
เจ้าสิงโต
เจ้าสิงโต
ปาด แม่เป็น CY พอเป็นสิงโตพี่น้องครับ อายุก็จะเข้าสองปีความสูงนี่ร้อยสี่สิบบวกแล้วพอเนาะ
ครับขึ้นไปได้หมู่บ้านขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นหมู่บ้านหมู่ก้อนขึ้นหมู่ก้อนนี่
ขึ้นบ่
ลงหมู่บ้านครับขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วพี่น้องเป็นสัตว์แล้วนี่เป็นสัตว์แล้ว
ขึ้นแล้วหมู่บ้านน้ำย่อยสดๆนี่ไง
ไม่ครับพี่น้องเอาไปนี่พร้อมจัดการเลยตัวนี้
เออแม่น
ปาดงัวแม่สาวพี่น้องครับนี่
คุยกันอยู่หมู่เศร้านี่ก็แม่ละเขาทับตัวไหนต่อตัด
เบิ่ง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 ร้อยสี่สิบกว่าพี่น้องครับ
ทับบอกซอกกระเล่นแล้วผมได้วางสิ
เออเสียวบอกช็อกโกแลตตี
แม่น
โอ้มันสิบ่แดงครับบ่โทษบ่พอ
จังหวะ
สิบ่จนบาดตาพุ่นบ่
จังหวะ
นมก็ดีเอา นมก็ดีหางบ่มีแซมพี่น้องครับพุ่น นมดีหางบ่มีแซมท้ายบักย้ายพุ่นล่ะ น้องน้ำตาลที่พอ
ครับ
น้ำตาลปี๊บได้พอนี่เนาะ
แม่น
มันสีเข้ม
ครับ
เอา
น้ำตาลขัว
มาเว้ามองอยากได้บาทนี่มาเว้ามองอยากขายบาทนี่เอา
อยากได้สามหมื่น
นี่บ่
ครับ
โอ้ พอรอดหน่อยจังไหมบ่พอ
ได้นิดหน่อย
นิดๆเนาะ
ครับผมจะได้นิด
คันมาฮอดมาถึงกันเนาะพอเนาะ
ครับผม
ขอค่ารถค่าล่ากันบ่บ่ควบเดียวเนาะพอ
ครับผม
เอาน้องน้ำตาลร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ครับ
เป็นสัตว์แล้วบอกว่านี่พี่น้องครับเป็นสัตว์แล้วนี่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 ผู้ได้เอาไปนี่เบิ่ง อ๋อแข้งขาเบิ่งหน้าเบิ่งตนเบิ่งโตสีผิวโอ้ย เอาสามหมื่นต่อรองได้เฝ้าเฝ้า
ครับผม
ขันซ่าบ่ทันเนาะพอเนาะ
แมนแมน
เอาเอาเบิ่งตัวต่อไปว่าเฮาบาดนี่ เบิ่งตัวต่อไปนะครับ
ครับ
เอาบาดนี่มาเบิ่งตัวนี้ต่อไปคุณพ่อบาดนี่
นี่มันสีตอนนั้นเพียงกันกับหัวผมเนาะ
อันคุณพ่อตัวนี้ลูกตัวไหนพ่อ
ลูกบักโตโต้
ลูกบักโตโต้ปาบักโตโต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดอีบ่
ครับ ครับผม
ปะโถมันเลยจักเดือนแล้วพ่อนี่
ได้ เดือนเมษาผุนแล้วจังที่พ่อปี
เดือนเมษากำหนดมาเนาะ
ครับผม
นี่ใบมีหลอดบ่
มีครับนี่
งัวโค้มโตแม่นบ่นี่
ครับผม
ปาดโค้มโตพี่น้องลูกบักโตโต้เดือนเมษาจังสิได้อายุพุ่นเขาข้อดีตั้งเทอเลอร์
อืม
เบิ่งนี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดล่ะ
อืม อืม
บอนสนสะพายเด้อนี่เด้อคันคันคันซื้อนี่สิสนให้รถดอกนี่บ่ยาก
อืม
อืมใส่เมาให้เรียบร้อยเลยบัก บักหยังนี่บักหยังซื้อบักบักสงกรานต์
บักสงกรานต์ ครับผม
โอ้เพิ่นออกเมษาเนาะ
ครับผม
โอ้ฮอกกลุ่มผ้ามีหน้าเมษาโอ้อีกเดือนสองเดือนพี่น้อง
แต่ตอนนี้ใส่ซื้อบักสงกรานต์บอก
นี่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  สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้องพูดล่ะ โบดเด้ไข่ดำ
อืม
ไข่ดำ ไข่ดำปลายหูดำ
อืม
นี่พุ่น ท้ายบักไงบานเปิงเซิง
อืม
ได้กินหัวอาหารมาเนาะนี่
กินห้ามอยู่
โอ้กินตาห้ำกินตาห้ำเบิ่งพี่น้อง
อืม
ป๊าด เอา สองหมื่นกับเท่าไดก่อนนี่
สองหมื่นกับห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อย
ครับ
เอาต่อได้จังหน่อยบ่
ตัวอะไรดอกจักน้อยน้อย
โอ้ยต่อได้ห้าร้อยละติ
ครับผม ประมาณนั้นละ
โอ้ยมันซ่อนหลายเดือนนะพอเดี๋ยว
<laughs>
เอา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 อีน้องเบ้าโน้หัวมวนกันไป
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาขายตะลูกแม่บ่ขายเนาะพอเนาะ
แม่นแม่จะออกลูกไปตะขายอีก
แม่ แม่มันสิออกลูกจังสิขายมาเรื่อยๆนะครับนี่นี่นี่แม่มัน
<laughs>
ร้อยห้าสิบหกสิบแม่เบิ่งเงาอาดหลาดป๊าด
อืม เนอะ
เอาผมจะใส่เบอร์ไว้พี่น้องยังทักเด้อ ในท้ายรายการครับพี่น้องครับ
อืม
เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้มาเบิ่งตัวนี้บาดนี้
<laughs>
ตัวนี้ซื้อยังก่อพ่อนี่
ณเดชน์
บักนาเดชน์
ลูกบักณเดชน์
ลูกบักนาเดชน์นาเดชน์คือพ่ออุ้งนี่บ่
<laughs> ครับ
โอ้
<laughs>
อ่าอายุตอนนี้ก็เดือนนี้ก่อกำหนด
เดือนมีนา
เดือนมีนา ยี่สิบสองมีนา ใบหลอดครบเบิดเนาะ
ครับ
โอ้ใบหลอดครบเบิดนี่ โอ้แสบตาเลยมันแดงไหล
<laughs>
คักบ่ พูดล่ะ แดงก็แสบตาพูด อายุกับ ที่ชนปีพี่น้องครับยี่สิบสองมีนาปีนะครับ นี่ นี่นี่นี่ ราคาเปิดอยู่สองหมื่นบ่พอ
ครับผม
โอ้ ต่อได้จักหน่อยบ่
ที่เมื่อไหร่จะบอกค่ารถค่าล่า
เออ ได้ค่ารถนิดๆเนาะ
ครับ
เอานี่พี่น้องครับ นี่นี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา บ่มีตำหนิแล้วพอ
บ่
มีด่างไทยหน่อยหนึ่งนี่
อืม
มีด่างไทยนิดเดียวนี่นี่นี่ หางดีสีดีนะครับเอา
ครับ
อยากโว้กันต้องตรงขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ครับ
นี่ขาดน้ำเลี้ยงดีนี่บ่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงกันเอาไปขุนนี่สุดยอด
เออเอาไปเอาไปขุนนี่คักขนาด
สองสามเดือนได้สี่ห้าหมื่นบุญละ
อดสาธุ
<laughs>
โอ้ เอา สุดท้ายต้องขอขอบคุณเอ่อพ่อใหญ่หำ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
แต่โอกาสน้อยพ่อเลาะแล้วก็ เอฟซี
อืม
ได้เบิ่งง่วงงามกันทั่วประเทศ
อืม ครับ
สุดท้ายก็คุณพ่อโศกโศกมันหมานลำลำเรื่อยๆ
ครับผมสาธุสาธุ
ขายง่วงหมานนะพ่อเด้อ
สาธุสาธุครับผม
สวัสดีครับพ่อครับ